ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ทักเข้ามาทางข้อความของผมนะ ไอเราก็ดีใจนึกว่าเป็นแฟนคลับ ทักเข้ามาชื่นชมหรือว่าขอบคุณผลงานที่ผมทำให้ แต่ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเขาอยากจะขอเติมเงิน อยากจะสอบถามโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี นะครับ ผมไม่ได้รับเติมนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมเนี่ย แอด Line ไปที่ แอท richman shop นะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ จริงๆผมชอบมิราม่ามากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดอะ มีสองตี้นะครับ ลงมาใกล้ๆเรา ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามากับเราด้วยหรือเปล่านะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ โห เต็มเลยอะ อืม โอเค เก็บเลยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงเท้าทางขวาอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาวิ่งฉีกออกไปอ่ะ ปืนวินเก้าสี่เนี่ย พอติดสโคปเข้ามาผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดีกว่าปืนอื่นเท่าไหร่เลยนะ ผมว่าก็ยังไม่น่าใช้เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีปืนอะไรเลยนะครับ อีกคนนึงที่เขาวิ่งฉีกมาน่าจะอยู่ในโกดังข้างหน้านะ นี่ครับ มีเสียงเท้าแล้ว เฮ้ย มีเสียงเท้าด้านนอกครับ อ๋อ น่าจะบอทนะ อืม หัวเต็มๆเลยนะครับ ยังไม่น็อกอ่ะ แต่รู้สึกว่าสโคปคุมง่ายดีนะครับ มันนิ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เจอแล้วครับ อืม ถ้ารู้ว่าเป็นปืนพกนี่ผมยืนวัดแล้วนะเนี่ย ผมกลัวเขาจะเป็นปืนออโต้ไง ก็เลยต้องรีบยิงรีบหลบนะครับ เขาหนีแล้วครับ วิ่งไปทางขวาแล้ว โห ข้างหน้าเรายิงกันใหญ่เลยนะครับ มีคิวฟีดขึ้นด้วยอะ เจอละ จะหนีไปไหน ไม่ให้หนีหรอก หืม อืม ไม่โดนนะครับ โอเค โดนไปลูกนึง เวลาเราใช้สไนยิงนะครับ ขึ้นเป้าแล้วรีบยิงไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเล็งนานๆนะ อย่างน้อยเรายิงไปเนี่ยมันก็มีโอกาสโดนนะครับ คือพยายามลากเป้าไปเร็วๆนะครับ พอเห็นศัตรูวิ่งเนี่ยเราพยายามอ่านทางการวิ่งของเขา แล้วก็ลากเป้าไปดักหน้าเขานะ โอเค เห็นไหมครับ ยิงไปตั้งหลายนัดเลยนะกว่าจะโดนอ่ะ เหมือนที่บอกอะครับ เราเล็งแล้วก็ยิงไปเลย คือถ้าเรายิงเนี่ยมันก็มีโอกาสโดนนะครับ อย่างน้อยก็ ห้าสิบห้าสิบ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล็งช้าแล้วก็ยิงช้าเนี่ย โอกาสที่จะโดนมันก็น้อยนะครับ ศัตรูเขาก็จะวิ่งหลบเราได้นะ เฮ้ย โอ้โห เฉียดหูไปนิดเดียวนะครับ ดีนะผมใส่หมวกไม่งั้นหูขาดไปแล้ว เจอแล้วครับ อยู่เนินข้างหน้าไกลๆเลยนะ หืม ไม่โดนนะครับ โอเค ไปไหนละ โดนไปทีนึงหลบเลยนะครับ ผมถอยไปหาปืนดีกว่านะครับ เฮ้ย มีคนวิ่งครับ เอาวิ่งแบบนี้ โอเค เข้าหัวเลยนะครับ โดนเพื่อนเขายิงเกือบตายเลยนะผมอะ ดีนะครับ หลบทัน พอแล้วครับ ตอนเขาวิ่งเมื่อกี้นี่ผมยิงโดนหัวเขาเต็มๆเลยนะ พอเขาคลานช้าๆเนี่ยกลับยิงไม่โดน แสดงว่าเมื่อกี้ผมฟุกนะ หาปืนก่อนนะครับ เอ้ย โอ้โห อ้อมมาตอนไหนเนี่ย ปืนก็ไม่มีนะ ไม่ได้ครับ เราต้องถอยไปหาปืนก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเขามาใกล้ๆเนี่ย ผมเสร็จเลยนะ เนินเตี้ยแบบนี้เราหมอบหลบได้นะครับ คนที่เขาอยู่ไกลเราอะแล้วระนาบเดียวกับเราเขาจะมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่เนินสูงกว่าเราเนี่ย เนินแบบนี้เล่นไม่ได้นะครับ เขายิงเราฟรีๆเลยนะ ผมไม่น่าเข้ามาในพายุเลยอะ หาปืนไม่ได้เลยนะครับ แล้วขนาดหนีมาตรงนี้ เอ้ย เจอ เอ เค แล้ว โอเค เอ้า คนที่ผมยิงน็อกเมื่อกี้ ตายแล้วนะครับ สงสัยจะโดนเพื่อนทิ้งนะ เฮ้ย มีคนข้ามถนนครับ อืม เรียบร้อย ไม่ยอมข้ามถนนบนทางม้าลายนะ เช็คของเขาหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บของทุกครั้งเนี่ย อย่าลืมปาสโมกปิดไว้ด้วยนะ แล้วยิ่งถ้าเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ อันตรายนะครับ เฮ้ย มีคนวิ่งมาครับ บอทนะครับตัวนี้ โอ้โห อึดเหลือเกิน โอเค ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้อะอยู่ข้างบนชั้นสองนะครับ เสียงปืนมาจากด้านบนนะ มีคนเคาะมาไกลนะครับ เขาน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะ หาไม่เจอเลยอะ ไปซุ่มอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้เลสโซนหมดก่อนนะครับ มันกลบเสียงเท้าหมดเลยอะ ผมยังไม่กล้าวิ่งไปไหนนะ โอเคครับ เงียบละ เอ้ย ได้ยินเสียงเท้าแล้วครับ น่าจะอยู่บนหลังคานะ นี่ไง เจอแล้วครับ เขาขึ้นไปยังไงอะครับ บันไดก็ไม่มีนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยอะ ก็เลยไม่ค่อยรู้นะครับ ฟังจากเสียงปืนแล้วเหมือนจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เฮ้ย คนครับ อืม สเปรย์อย่างนิ่งครับ แต่นิ่งแบบนี้ไม่เอานะ ยิงไม่โดนเลย ปล่อยไหลตายไปเลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ พอเขาน็อกแล้วยิงไม่โดนนะ ไอตอนวิ่งเนี่ยยิงแม่นจังเลย คือตกลงว่าในพายุมันมีอะไรอะครับ ผมเข้ามาก็ยังไม่เจออะไรเลยนะ มีคนขี่มอไซค์มาข้างหน้าเราครับ สงสัยขี่รถมารับเพื่อนแน่เลย เฮ้ย โห ไม่ทันนะครับ เขาหนีไปแล้วอะ รอก่อน เฮ้ย เขาจอดครับ อยู่หลังเนินข้างหน้าเราอะ เดี๋ยวผมอ้อมขวาไปนะ คือเวลาเราเล่นในมิราม่านะครับ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ หนึ่งเลยคือไม่มีหญ้านะครับ ไม่มีต้นไม้คอยบังนะ เราจะมองเห็นศัตรูได้ชัดเลย สองคือมีเนินให้เล่นเยอะนะครับ แนะนำให้เล่นเนินล่างต่ำๆไว้นะครับ เพราะว่าเราจะวิวเห็นคนที่อยู่ด้านบนได้นะ มีเสียงเท้าอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโกดังหรือเปล่าครับ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ใครที่เป็นเซียนมิราม่ารบกวนบอกในคอมเมนต์นิดนึงนะ เผื่อมาเล่นครั้งหน้าผมจะได้เรียกถูกนะครับ ไป พร้อมครับ เสียงมันอยู่ชั้นสองเลยนะ เนี่ยครับ เสียงเท้าชั้นสองเลย เฮ้ย โดดลงมาแล้วครับ โอเค การกระโดดยิงเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรทำเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ด้านล่างอ่ะ เขาจะได้เปรียบกว่านะครับ สังเกตดูนะครับ เขากระโดดลงมาเนี่ยยิงไม่โดนผมเลยนะ แต่ว่าผมยิงโดนเขาทุกเม็ดเลย คือพอเรากระโดดลงมาเนี่ย เราจะกลายเป็นเป้านิ่งนะครับ ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เขาจะสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ และอีกข้อที่สำคัญเลยนะครับ คือคนที่กระโดดลงมาเนี่ย กระสุนมันจะเกาะกลุ่มน้อยกว่าคนที่ยืนยิงเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าทำนะ ยังเหลือเพื่อนเขาอีกคนนึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวิ่งหายไปไหนแล้วอ่ะ อืม เอ้ย เจอแล้วครับ เนินเราเสียเปรียบนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหลบตรงต้นไม้ก่อนดีกว่านะ คือเขาอยู่ชิดเนินล่างเนี่ย เขาจะวิวเห็นคนที่อยู่ด้านบนนะครับ เอาระเบิดปาเช็คดูนะครับ เผื่อจะฟุกโดนนะ อืม ชาร์จเลยดีกว่าครับ เฮ้ย โอ้โห ปืนโยกหน้าโยกเลยอะ โห เนินช่วยชีวิตไว้นะครับ ข้างหน้าเรามี buggy จอดอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า buggy drop หรือเปล่าอ่ะ แวะไปดูหน่อยนะ มีคนอยู่ข้างหน้าเราครับ เฮ้ย ยืนนิ่งเลยอ่ะ บอทหรือเปล่าอ่ะ เล่นมิราม่านี่ถ้าเกิดว่าวงเล็กแล้วมันมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีที่ให้หลบกันนะ ส่วนใหญ่มันจะมาจบกันบนเขาแบบเนี้ยโล่งๆเตียนๆ คือถ้าเกิดว่าใครหาตำแหน่งได้ดีกว่ากันเนี่ย คนนั้นก็จะได้เปรียบมากเลยนะครับ อืม มีเสียงเอดับทางซ้ายนะครับ น่าจะอยู่หลังเนินนี้แหละ พื้นที่โล่งแบบเนี้ย ก่อนจะเล่นทุกครั้งอ่ะ พยายามใช้สโมกปิดหลังไว้ด้วยนะครับ เจอแล้วครับ อยู่ในห้องเช่าข้างหน้าเรานะ เฮ้ย มีคนยิงผมอะ โอเค เมื่อกี้เหมือนมีคนยิงผมจากด้านหลังนะ เฉียวหูไปนิดเดียวเองอะ ห้องนี้เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเช่าต่อแล้วกัน อัดน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับ เราอยู่กลางวงเลยอะ อาจจะโดนลุมโทรมได้นะ เฮ้ย ทางซ้ายเราเหมือนมีคนวิ่งผ่านไปครับ ผมสโมกปิดหลังก่อนนะ เก็บสโมกไปเยอะๆนะครับ เล่นมิราม่าเนี่ยสโมกสำคัญมากเลยนะ มีคนวิ่งผ่านหน้าเราไปอีกแล้วครับ สงสัยจะตี้เดียวกันกับคนแรกที่วิ่งผ่านไปนะ โอเค เราใช้ เอ็ม สี่ สเปรย์ต่อเลยนะ คือสไนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายิงไม่น็อกก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เป็นปืนสำหรับยิงเปิดก็ได้นะ เพื่อนเขาวิ่งตามมาแล้วครับ อืม หลบเข้าเนินทันนะครับ ผมวิ่งเข้าไปชาร์จเลยดีกว่านะ จังหวะนี้เขาต้องปั๊มยาหรือไม่ก็ต้องดึงเพื่อนนะครับ เราต้องรีบวิ่งเข้าไปชิดเนินข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับ มีเสียงเท้าขยับแล้วครับ น่าจะดึงกันเสร็จแล้วนะ โอเค นั่งปั๊มยาอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ ยิงฟรีสบายเลยนะ จริงๆจังหวะนี้เขาควรจะสโมกปิดตัวเองซะหน่อยนึงนะครับแล้วก็คนที่วิ่งตามมาคนที่สองเนี่ยน่าจะปั๊มยาให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยดึงเพื่อนนะครับแบบนี้ผมวิ่งเข้ามายิงเมื่อกี้สะกิดแค่นิดเดียวร่วงทั้งคู่เลยนะ โอเคครับเหลือสี่คนละ ผมว่าตี้เดียวกันแน่เลย ไม่มีเสียงปืนยิงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบวิ่งเข้าไปชิดเนินด้านหน้านะครับแล้วก็พยายามเล่นอยู่เนินต่ำไว้นะ อย่าขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านบนเนี่ยจะเสียเปรียบมากเลยนะ เงียบมากเลยนะครับ เหมือนผมอยู่คนเดียวเลยอะ นี่เหลือสี่คนจริงปะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงครับมีเสียงปืนละ ข้างหลังครับ โอเค ทางขวาเรามีคนวิ่งมาครับผมถอยออกมาก่อนดีกว่านะครับยังไม่ต้องรีบไปยิงเขานะเพราะว่าตรงที่ผมยืนอยู่อ่ะมันเสียเปรียบนะครับ ข้างหน้าเราครับ โอเค เสียงเท้าทางขวาครับ เหลือคนเดียวแล้วครับ โอเค ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ